เรื่องราวทั้งหมดไม่ได้เริ่มต้นที่แสงไฟ แต่เริ่มต้นในความเงียบ ในห้องซ้อมสี่เหลี่ยมแห่งหนึ่ง มีเพียงเสียงเพลง เงาสะท้อนในกระจก และเสียงหัวใจของเด็กหญิงคนหนึ่ง ที่เต้นแรงกว่าเครื่องจังหวะดนตรี ทุกช่วงท่าทีที่เธอซ้อม ไม่ใช่แค่การเต้น แต่มันคือการเขียนจดหมายถึงอนาคต ด้วยภาษากาย คือการเดิมพันทุกสิ่งอย่าง กับภาพความสำเร็จที่ยังไม่มีใครมองเห็น แม้แต่ตัวเธอเอง ภาพแผ่นหลังของเด็กอายุ 14 ปี ที่ค่อยๆเดินห่างจากอ้อมกอดของแม่ คือคำจำกัดความของคำว่า กล้าหาญที่แท้จริง นั่นไม่ใช่แค่การเดินทาง แต่มันคือการเลือกที่จะกระโจนเข้าไปสู่สมรภูมิที่มองไม่เห็น คือการยอมแลกโลกทั้งใบที่คุ้นเคย กับโอกาสเพียง1ใน 4,000 ที่จะได้เดบิวต์ณกรุงโซลความท้าทายไม่ใช่แค่การเต้นที่ต้องสมบูรณ์แบบ แต่คือการสั่งอาหารให้รอดในแต่ละมื้อ คือการพยายามเข้าใจมุกตลกของเพื่อนฝึกหัด คือการกล้ำกลืนความคิดถึงบ้าน รสชาติเผ็ดปลาลงคอไปพร้อมกับกิมจิ คือการต้องพิสูจน์ให้ตัวเองให้หนักกว่าคนอื่นเป็น10 เท่า ท่ามกลางสายตาที่คอยจับจ้องและตัดสินว่า เด็กต่างชาติอย่างเธอจะไปได้ไกลแค่ไหน 5 ปีเต็ม คือระยะเวลาที่นานพอที่จะทำให้หัวใจของใครบางคนแตกสลาย แต่สำหรับเธอ มันคือเวลาที่ใช่ หล่อหลอมหยาดเหงื่อ น้ำตา และความโดดเดี่ยว ให้กลายเป็นเกราะที่แข็งแกร่งที่สุด นั่นก็คือ การต่อสู้กับเสียงภายนอกที่กดดัน และเสียงภายในที่บั่นทอน คือการล้มแล้วลุกขึ้นมาใหม่ในห้องซ้อมเดิมๆ คือการบ่งบอกกับเงากระจกทุกเช้าว่า วันนี้ต้องดีกว่าเมื่อวาน และในที่สุด โลกก็ได้คำตอบ วินาทีที่ Lisa ได้ก้าวออกมา แสงไฟนับพันดวง และเสียงเชียร์นับแสน ไม่ได้ส่องมาที่ศิลปินเพียงอย่างเดียว แต่มันส่องไปถึง นักสู้ที่ยืนอยู่ตรงนั้น ส่องไปถึงเด็กหญิงในห้องซ้อมที่บุรีรัมย์ส่องไปถึงเด็กอายุ 14 ปี ที่เคยร้องไห้ในสนามบิน ทุกการเคลื่อนไหวที่คมกริบ คือบทสรุปของความเจ็บปวดนับครั้งไม่ถ้วน ทุกรอยยิ้มที่มั่นใจ คือชัยชนะ เหนือคำดูถูกทั้งหมด ทุกสายตาที่จับจ้องมาที่เธอ คือการยอมรับในสิ่งที่เธอเป็น ไม่ใช่แค่ฐานะศิลปิน K-pop แต่ในฐานะลลิสามโนบาล เรื่องราวของ Lisa กำลังบอกเราว่า ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่ใช่การได้ยืนอยู่ท่ามกลางแสงไฟ แต่คือการที่เรายังคงยืนหยัดอยู่ได้ ในวันที่รอบตัวไม่มีแสงไฟแม้แต่ดวงเดียว ความฝันของคุณก็เช่นกัน ระหว่างทาง คุณจะล้มเหลว คุณจะเหนื่อย คุณจะโดดเดี่ยว นั่นคือเรื่องจริง แต่จงอย่ากลัวที่จะรู้สึกถึงมัน จงใช้ความเจ็บปวดนั้นเป็นเชื้อเพลิง และใช้ความเงียบนั้นเป็นที่ฝึกฝน เพราะวันที่โลกหันมามองคุณ เขาจะไม่ได้เห็นแค่ความสำเร็จ แต่เขาจะเห็นร่องรอยของนักสู้ ที่ไม่เคยยอมแพ้ให้กับความมืดมิดเลยสักวัน
Wow, it's so windy today.